สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับพบกันยามเช้าวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับที่หก
ครับผม
พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่กับรายการฟ้าวันใหม่นะครับออกอากาศเป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับวันนี้ผมนาวากาศเอกวีรชนนรานุชครับ
ครับกับผมเรืออากาศโทชยากรโพสวรรณครับ เช่นเคยครับ สามารถติดตามรายการฟ้าวันใหม่ครับ ได้ทางสถานีวิทยุในเครือกองทัพอากาศทั่วประเทศครับ เคเบิลทีวีกองทัพอากาศ และที่ ดับเบิลยู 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 อาร์ ที เอฟ ดอท ไลฟ์ ครับผม
ครับวันนี้ครับผมมีสัมภาษณ์พิเศษนะครับเนื่องในโอกาสสำคัญที่โรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชนะครับจะครบรอบนะครับหกสิบแปด
ครับผม
ปีครับวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนในเรืออากาศนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านผู้บัญชาการโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชนะครับท่านพลอากาศโทณรงค์อินทชาติจะมาเล่าเรื่องราวตั้งแต่ย้อนอดีตนะครับปัจจุบันและก็อนาคตของโรงเรียนเรืออากาศสถาบันที่ผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักของกองทัพอากาศแล้วก็วันนี้มีผลงานนวัตกรรมมากมายนะครับที่มาช่วยประเทศชาติโดยเฉพาะสถานการณ์เรื่องของโควิด
ครับผม ครับผม
สิบเก้า และหลายท่านจะรู้จักคือน้องถ่านหลุม
ครับผม
นะครับแต่ยังมีเรื่องราวอีกมากมายครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับพี่นะครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตรบกวนตอนเช้าเลยครับเพราะว่าใกล้ครบรอบสถาปนาโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช หกสิบแปด ปีแล้วนะครับก่อนอื่นเลยครับอยากให้ท่านผู้บัญชาการนะครับพี่นาครับได้เล่าถึงนะครับแนวความคิดวิสัยทัศน์นะครับในส่วนของบุพการีกองทัพอากาศที่ก่อตั้งโรงเรียนในเรืออากาศมารวมถึงเหตุการณ์สำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มตั้งเรียนจนถึงปัจจุบันนี้ครับพี่นาครับ
ครับก็ เรื่องแนวคิดนะครับหรือวิสัยทัศน์ของอดีตบุพการีของกองทัพอากาศนะครับที่ได้ ได้มองภาพอนาคตนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับเนื่องจากว่ากองทัพอากาศเนี่ยเป็นกองทัพที่เกิดขึ้นหลังสุด นะ เดิมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ข้าราชการของกองทัพอากาศเนี่ยเราอยู่กับกองทัพบกมาก่อนนะครับ
ครับ
แต่เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ท่านมองเห็นว่าธรรมชาติของการใช้กำลังในอนาคตเนี่ยระหว่างกองทัพบกกับกองทัพอากาศเนี่ยมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทำให้เราไม่สามารถอยู่กับกองทัพบกได้นะครับท่านก็เลยมองว่า มันจำเป็นที่ กองทัพอากาศจะต้องแยกออกมามี โรงเรียนที่ผลิตนายทหารสัญญาบัตรเองนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ ยุทโธปกรณ์ที่กองทัพอากาศจะใช้ในในการรบนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นวิสัยทัศน์ของอดีตบุพการีของกองทัพอากาศที่ทำให้เราต้องแยกตัวออกจากก องทัพบกมาแล้วก็มาตั้งกองทัพอากาศขึ้นครับ
อืมนะครับเดิมสถานที่อยู่ที่ไหนครับครั้งแรกเลยครับในตึกของการเรียนหนังสือกันเนี่ยครับ
ครับก็ เดิมพอเราแยกตัวออกมาเนี่ยแล้วก็อดีตบุพการีท่านคิดว่าเราจะต้องมีโรงเรียนที่ผลิตนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพอากาศเองเนี่ยนะครับเราก็ได้ใช้ตึกเหลืองนะครับนะ
อืม
ซึ่ง เดิมนั้นนะตึกเหลืองเนี่ยจะตั้งอยู่ในส่วนของกองบัญชาการ
ครับ
นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเรา มีพิธีในเรื่องของการเปิดนะครับวันสถาปนาของเราครั้งแรกเนี่ยคือ เจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
ครับอืม
นะครับซึ่งถือเป็นวันสถาปนาโรงเรียนในเรืออากาศนะที่ตั้งณตอนนั้นก็คือที่ตึกเหลืองนะครับที่ตึกเหลืองนะครับ
อืม ครับ จากนั้นเข้ามาย้ายมาที่ตั้งปัจจุบันคือ สองพันห้าร้อยสอง ถูกต้องไหมครับพี่นะครับ
ใช่ครับหลังจากนั้นก็มีการปรับวางที่ตั้งจากตึกตึกเหลืองมาสู่ที่ตั้งปัจจุบันที่ที่ดอนเมืองเนี่ยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ครับ
ครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้นจากอดีตนะครับก็คือการที่ โรงเรียนอากาศได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็การสถาปนาขึ้นเป็นกรมนักเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์ต่อจากนั้นมาครับ
อืม ครับครับ
ครับแล้วก็เมื่อเราปรับมาเป็นกรมนักเรียนในเรืออากาศแล้วเนี่ยก็มีการปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงด้านการศึกษาต่างๆของประเทศนะครับ
มีมี ครับ
แล้วก็มีสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นในอดีตอีกสิ่งหนึ่งก็คือการที่พระบาทสมเด็จ นะครับพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนี่ยนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามของโรงเรียนในเรืออากาศใหม่ว่าโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช ซึ่งมีความหมายว่าโรงเรียนในเรืออากาศใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นกษัตริยาธิราชที่ยิ่งใหญ่รัชกาลที่เก้าเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ครับครับมีเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องของนักกรมนักเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์ในการได้รับการสถาปนาหน่วยใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
นะรวมแล้ว ครับซึ่งซึ่งอันนี้เพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นเลยครับการที่กรมนักเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เมื่อวันที่หนึ่ง
อืม
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ในสมัยรัชกาลที่สิบเนี่ยแหละครับ
ครับครับวันนี้ถ้าย้อนนับไปนะครับมีศิษย์เก่าของโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชจบไปรับใช้ประเทศชาติทำคุณประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นผู้ขับเคลื่อนกองทัพอากาศนี่สักกี่คนแล้วครับ
ก็ รุ่นของนักเรียนอากาศในปัจจุบันเนี่ยถึงรุ่นที่ หกสิบสี่ แล้วครับ ที่จบไปนะครับ มีจำนวนผู้ที่จบการศึกษาไปแล้วกว่า หกพัน คนครับ
โอ้โหนะครับไม่ใช่น้อยทีเดียวนะครับนะ
ครับผม แล้วผมอยากจะทราบว่าหลักสูตรครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนครับในให้ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบันครับผม
ครับเห็นบอกว่ามีทั้งปตรีปโทและกำลังจะเปิดปเอกด้วยนะครับ
ก็ต้องต้องเรียกว่าเป็นความท้าทายในบริบทใหม่นะครับ โดยเฉพาะที่ผมเชื่อว่า ทุกประเทศในโลกปัจจุบันที่เราเผชิญกันอยู่ในสภาวะของ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยนะครับที่ที่ทุกคนเจออยู่ทุกวันนี้มันส่งผลกระทบต่อทุกเรื่อง นั้นทิศทางในเรื่องของการต้องเตรียมการเรื่องการศึกษาเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่น่าหนักใจในทุกสถาบันการศึกษานะครับที่จะต้องเผชิญต่อสถานการณ์นี้นะครับ ในตัวโรงเรียนในเรืออากาศเองเนี่ยเราปรับการศึกษาเนี่ยตามที่ วีรชนได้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 ถามมาในตอนแรกนะครับว่าเรามีเรื่องของการปรับหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ซึ่งจริงๆเนี่ย ในการปรับนั้นเนี่ยมันยังอยู่ในเขาเรียกบริบทบริบทเดิมก่อนที่จะเข้าสู่สถานการณ์โควิด นะครับ
อืม
นั้นในในในบริบทต่อไปนี้เป็นบริบทที่ท้าทายมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมที่เราคิดนะครับนั้นในในบริบทเดิมเนี่ยมันเป็นบริบทที่ ทหารเนี่ยนะครับต้องปรับตัวอย่างมากในในบริบทเรื่องความมั่นคง
ครับ
เพราะเดิมเนี่ยความมั่นคงทางทหารที่เราเตรียมคนเนี่ยเราเตรียมคนไว้เพื่อความมั่นคงของของประเทศนะครับเราเรียกว่า national security นะความมั่นคงชาติแต่ต่อมาเมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราพบว่า
อืม ครับ
เมื่อคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้เท่าเทียมกันเนี่ยความมั่นคงต่างๆนะครับบริบทเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในยุคสารสนเทศนะครับ เรียกว่าประเทศ ขอบเขตประเทศลดหายไปคนสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ ในบริบทนี้นะครับเป็นบริบทที่ ความมั่นคงเปลี่ยนจาก national security มาสู่คำว่า human security
ครับ
นะครับคือความมั่นคงมนุษย์เนี่ยมีความสำคัญต่อการอยู่รอดของประเทศชาติทุกประเทศในปัจจุบัน
ครับผม
และยิ่งกระเถิบเข้ามาสู่ยุค โควิดเนี่ยเราจะเห็นว่าเรื่องของ human security สำคัญมากๆนะครับคือถ้า คนในประเทศต่างๆนั้นเนี่ยนะครับไม่มีความเข้มแข็งไม่มีความแข็งแรงเนี่ยแค่เราติดเชื้อโรคอย่างเดียวเนี่ยประเทศก็พัฒนาต่อไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นบริบทนี้เป็นบริบทที่ท้าทายครับของของการที่สถานศึกษาทั้งหมดจะต้องมาปรับกระบวนการการศึกษาทั้งหมดเพื่อให้สอดคล้องต่อสภาวะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็เน้นหรือโฟกัสเข้าไปนะครับโดยเฉพาะทหารเนี่ยเราปรับบริบทจาก National Security ก็ยังมีความสำคัญอยู่ ความความเขาเรียกความขัดแย้งในระดับรุนแรงของมหาอำนาจก็ยังไม่ได้ไม่ได้ลดทอนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความมั่นคงมนุษย์ก็มีความสำคัญที่จะทำให้ประเทศอยู่รอดได้เช่นกันอันนี้คือความท้าทายครับ
ครับ ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของของหลักสูตรเนี่ยมันจึงจำเป็นที่จะต้องมีการปรับอย่างมาก ซึ่งถามผมณวันนี้แม้ปรับมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะตอบกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงเร็วอย่างเรื่องของโควิดได้
อืม
นะครับ
อืม อืม
ซึ่งซึ่งถ้าเราจะคุยเรื่องโควิดกันเนี่ยกับเรื่องของบริบททางด้านการศึกษาเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ทุกคนก็ก็ก็ไม่มีใครที่มีสูตรสำเร็จที่จะตอบได้ว่าเราควรจะต้องทำอะไรอย่างไร มันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้และปรับตัวให้ทันต่อต่อต่อสถานการณ์นี้นะครับ
อืม ครับครับ
นะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าวันครับ
เพราะฉะนั้นถ้า
วันนี้เนี่ยทางโรงเรียนเรืออากาศก็มองในภาพกว้างนะครับ
ครับ
ในมิติที่เป็นความมั่นคงของมนุษย์นะครับ แล้วก็ควบคู่ไปกับเรื่องของความมั่นคงของชาติ
ครับ
เป็นความท้าทายกับภาวะการเปลี่ยนแปลงในยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ แล้วก็เรื่องของโควิดเนี่ยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
และในในตัวหลักสูตรเนี่ยยังยังมีการปรับมาแล้วครับทั้งเรื่องของระดับปริญญาตรีซึ่งเรามีการเขาเรียกแยกในเรื่องของกำลังรบกับส่วนวิศวะหรือส่วนของคนที่จะมาอยู่ในสายวิทยาการอย่างชัดเจนเร็วขึ้นเดิมเนี่ยเราจะเลือกนักบินที่เมื่อจบชั้นห้าแล้วแต่ทุกวันนี้เราจะแยกตั้งแต่ชั้นสาม
อืม โอ้ครับ
ครับ
นะครับว่าตรวจร่างกายใครเป็นนักบินได้ก็จะเรียนเน้นเข้าไปในเรื่องของการใช้กำลังนะครับทางอากาศ
อืม อืม ครับ
นะส่วนถ้าตรวจร่างกายไม่ผ่านนะครับไม่สามารถเข้าไปอยู่ในส่วนของกำลังรบนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของวิศวะเพื่อให้เขาสามารถจะต่อยอดได้ไปเรียนต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกในต่างประเทศได้สามารถเข้าสายวิทยาการแล้วก็มีความรู้ความสามารถที่จะทำงานในสายวิทยาการได้อย่างชัดเจนขึ้นอันนี้คือการปรับในระดับของปริญญาตรีครับ
ครับ
ส่วนระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเราต้องการตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ชาติในเรื่องของ S-Curve ตัวที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการป้องกันประเทศแล้วก็เรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่กองทัพอากาศนะครับก็ได้ให้นโยบายกับโรงเรียนในอากาศในเรื่องของการปรับหลักสูตรหรือทำให้เกิดหลักสูตรระดับปริญญาโทปริญญาเอกขึ้นครับ
ครับเอาล่ะครับ
ครับผม
ก็ต้องถือว่าเป็นการปรับเพื่อที่จะสนับสนุนนะครับ ในส่วนของโดเมนของกองทัพอากาศทั้ง สาม ตัว Air Power Cyber และก็ Space ด้วยนะครับ ทีนี้มันพูดถึงตัวน้องๆนักเรียนเรืออากาศเองครับ
ใช่ครับ
เอาละหลักสูตรเริ่มมีการปรับตัวตามบริบทของสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคปัจจุบันนี้ ทางโรงเรียนเรืออากาศมีแนวคิดนะครับ หรือกระบวนการจัดการเรียนการสอนเพื่อจะเพิ่มศักยภาพน้องๆนักเรียนเนี่ยนะครับ มีแนวคิดดูแลน้องๆยังไงบ้างครับ
ก็ในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนในปัจจุบันเนี่ยเราด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับมันถึงทำให้เราสามารถจะปรับการเรียนการสอนให้สอดคล้องเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนเราจะไม่ได้เน้นเหมือนในอดีตในอดีตเนี่ยผมเชื่อว่าวีรชนเองก็ก็ผ่านโรงเรียนเรืออากาศมาก็จะทราบว่าการเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไปนั่งเรียนในห้อง
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ตัดเกรด A B C D ใครได้เกรด A ก็ถือว่าเรียนได้ดีเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันมันมันไม่เพียงพอในการที่เราจะเตรียมคนสำหรับบริบทที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปที่จะให้นายทหารสัญญาบัตรเราจบมาแล้วสามารถที่จะทำงานในบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปได้เพราะฉะนั้นโรงเรียนอากาศเนี่ยก็ปรับกระบวนการการเรียนการสอนเราใช้คำว่า ซี ดี ไอ โอ
อืม
นะครับ
ครับผม
ก็คือในเรื่องที่เขาจะต้องสามารถที่จะเข้าใจปัญหาก่อนว่าไอ้สิ่งที่เขาจะต้องแก้ไขมันเนี่ยปัญหามันคืออะไรและเขาจะต้องสามารถออกแบบในการแก้ไขปัญหานั้น
ครับ
implement นะครับวิธีการและสุดท้ายคือต้องลงมือปฏิบัติให้ได้
อืม อือ ๆ ๆๆ
เพราะฉะนั้นในการเรียนการสอนในปัจจุบันเนี่ยนอกจากเราสอนเอ่อความรู้พื้นฐานที่อยู่ในห้องเรียนอันนี้ก็ยังคงดีอยู่เพื่อเป็นพื้นฐานแต่มากไปกว่านั้นคือเราสอนเขาให้รู้จักในเรื่องของนะครับในห้องเรียนเราเรียกว่าวิชาการ
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ส่วนต่อมาคือวิชาชีพการเป็นทหารวิชาชีพที่เขาจะต้องใช้วิหรือความรู้ด้านวิศวะต่างๆไปทำงานและสุดท้ายคือวิชาชีวิตคือเขาต้องสามารถ
อืม อืม
เผชิญต่อเอาความรู้เนี่ยไปทำงานได้จริงๆเพราะฉะนั้นการฝึกนักเรียนของเราปัจจุบันเนี่ยเราจะมีกิจกรรมซึ่งเช่นการส่งนักเรียนไปแข่ง ยู เอ วี ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับคือคือตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องของการเรียนที่ตัดเกรดในห้องแล้วแต่มันเป็นการเรียนที่เอาความรู้ในห้องที่ตัดเกรดแล้วเนี่ยไป apply ต่อสถานการณ์หรือเหตุการณ์หรือที่กำหนดขึ้นให้ให้นักเรียนในอากาศไปแก้ปัญหานั้นโดยการเป็นการแข่งขันนะฮะเพราะฉะนั้นเราส่งนักเรียนไปแข่ง ยู เอ วี ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมดเจ็ดสิบห้าทีมโรงเรียนอากาศได้ที่เก้าจากเจ็ดสิบห้าทีม
โอ้โฮ ครับอืม
ผมถามนักเรียนอากาศที่แข่งขันกลับมาเนี่ยว่าเขาได้ประโยชน์อะไรบ้างสิ่งที่เราได้ฟังนักเรียนอากาศพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นว่าโอ้โหมันเป็นการเปิดโลกทัศน์เขาได้ไปแลกเปลี่ยนกับนานาชาติเราได้มีแรงกิ้งในระดับนานาชาติเพราะฉะนั้นการเรียนมันคงไม่ใช่เรื่องของการตัดเกรดเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้วการเรียนมันเป็นการที่ต้องวัดในระดับสากลเลยว่าความรู้ที่เราให้นักเรียนเราไปเนี่ยเขาสามารถผลิตอะไรได้ทำอะไรได้และสิ่งที่เขาผลิตหรือทำนั้นเนี่ยมันอยู่ในระดับสากลในระดับไหน
อืม อืม ครับ
มันแรงกิ้งกันเลยมันวัดกันเลยตรงนั้นเลยอันนี้คือการปรับการเรียนการสอนในปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ครับผม
ก็เป็นผลงานที่ประจักษ์นะครับ อย่างโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานของน้องๆ และครูบาอาจารย์เป็นงานวิจัยอย่างน้องถาดหลุมเนี่ยก็ไปช่วยวิกฤตของชาติอย่างที่ท่านผู้บัญชาการว่าจริงๆนะครับ วันนี้เนี่ยทำให้เรามองเห็นว่า กระบวนการเรียนการสอนเนี่ยเป็นเรื่องของการรู้จำที่ทำให้เกิดความเข้าใจ และก็รู้จริงที่คนน้องๆต้องลงมือทำเองนะครับ แล้วก็รู้แจ้งนะคือแก้ไขปัญหางานชิ้นใหม่ๆที่ออกมาสู่สังคมถูกต้องนะครับ
เกือบสัปดาห์ของการเปิดรับผู้ป่วยติดเชื้อโค
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับผมเลยผมอยากจะทราบภาพในการพัฒนาของอนาคตเนี่ยจะเป็น
วิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวของโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศ
ครับ
อย่างไรครับ
ดอนเมือง
อนาคตจะไปต่อไปยังไงครับพี่นะครับ
เข้ารับการรักษาตามระบบ หลังผ่านการคัดกรอง
ภาพอนาคตเป็นภาพที่
ส่งต่อจากโรงพยาบาลหลัก
มีความท้าทายและมีความที่
ของกองทัพอากาศ
จะต้องเขาเรียกว่าร่วมแรงร่วมใจในการที่ทุกคนจะต้องช่วยกันในทุกภาคส่วนของกองทัพอากาศครับคือ
คือโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช และโรงพยาบาลทุ่งศรีกันดอนเมือง เจ้าหุ่นยนต์เพื่อการพยาบาล
ครับ
เรียนก่อนนะครับว่า
ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
การที่
ที่ชื่อน้องขาดหลุม
ภาพอนาคตของของ
ได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขัน
กองทัพอากาศเนี่ยมันเกิดจากภาพอนาคตของโรงเรียนในเรืออากาศนี่แหละ
ในการลำเลียงส่งอาหาร ยาเสื้อผ้า
นะครับ
วัดปริมาณออกซิเจนในเลือดแก่ผู้ป่วยโควิดสิบ
และตอนนี้เนี่ยในแนวนโยบายของผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยนะครับท่านต้องการให้ โรงเรียนในเรืออากาศเนี่ยนะครับ ผลิตนายทหารสัญญาบัตรที่มีคุณภาพให้กองทัพอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเขาเรียกว่า ปรับที่ตั้งของโรงเรียนไปที่โรงเรียนในเรืออากาศมวกเหล็กที่สระบุรีและในโรงเรียนอากาศที่มวกเหล็กที่สระบุรีเนี่ย
ครับ
ครับ
เราจะต้องมีการพัฒนาขีดความสามารถในด้านการเรียนการสอนการสร้างแลบที่จะตอบต่อเรื่องของ Air Power Cyber และ Space เราจะมีแลบเกิดขึ้นที่นู่น ซึ่ง
ครับ
อันนี้คือความพยายามและความทุ่มเทที่จะต้องใช้พลังสูงนะครับเพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณมากมันต้องใช้ หน่วยงานที่ต้องเข้าไปสร้างอาคารหน่วยงานที่จะไปสร้างแลบไปดำเนินการให้สิ่งแวดล้อมต่างๆเกื้อกูลต่อการที่เราจะผลิตนายทหารสัญญาบัตรในอนาคตขึ้นมาให้ได้อันนี้คือความท้าทายในภาพอนาคตของโรงเรียนในอากาศที่สำคัญอันหนึ่งครับวิริชนครับ
อืม ครับอืมอืมอืมครับ
ครับผม
ทีนี้ในส่วนของครับในในส่วนของรายละเอียดเรื่องของอ่าในการแบ่งงานในเรื่องของการดูแลนี้ท่านแบ่งยังไงครับ
เพราะฉะนั้นใน ครับก็ก็แบ่งกลุ่มงานออกต่างๆเป็นประมาณทั้งสี่กลุ่มงานครับวิริชนครับกลุ่มงานที่หนึ่งคือการผลิตนายทหารสัญญาบัตรอันนี้เราถือว่าเป็นงานที่สำคัญในเรื่องของการผลิตทหารนายทหารสัญญาบัตรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นปรัชญาการศึกษาหรือการผลิตนายทหารสัญญาบัตรเนี่ยเราเราเราได้คุยกันไว้อย่างนี้ครับว่า
ครับ
เอ่ออาชีพอื่นเนี่ยเขาสอนให้คนมีชีพเหนือความมีชาติก็คือสอนให้คนมีอาชีพสามารถจะเลี้ยงตัวเองได้จบแล้วอันนั้นคือความสำเร็จของของอาชีพอื่น
ครับ
แต่อาชีพทหารหรือหลักสูตรทางทหารเนี่ยเราสอนให้คนมีชาติเหนือความมีชีพ คือสอนให้คนเสียสละเพื่อประเทศชาติเสียสละเพื่อส่วนรวมได้ง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตทหารสัญญาบัตรให้ได้ตามนี้นะครับเราจึงต้องกำหนดเป็นเราเรียกว่าการกำหนดวิถีของเรืออากาศ
อืม
เพื่อผลิตนายทหารสัญญาบัตรออกมาเนี่ยนะครับให้เขาเนี่ยมีความรู้ทั้งเชิงวิชาการวิชาชีพและวิชาชีวิต นะครับและที่สำคัญที่สุดคือเราผลิตเขาเป็นทหารอาชีพที่มีภาวะผู้นำนะฮะอันนี้คือจุดสำคัญของของการผลิตนายทหารสัญญาบัตรของของโรงเรียนในเรืออากาศครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ มันเป็น เรื่องสำคัญก็คือการที่เราจะต้องสร้างทัศนคติ นะครับจิตวิญญาณในเรื่องของความเป็นทหารอากาศความเป็นผู้นำคุณธรรมจริยธรรมรวมทั้งการเสริมสร้างทักษะนะครับที่มีความจำเป็นในการปฏิบัติราชการนะครับให้กับนายทหารสัญญาบัตรที่จะต้องจบไปรับราชการในกองทัพอากาศ
อืม
ในแนวคิดตรงนี้เราใช้หลักการของทหารอากาศล้วนๆนะครับ
ครับ
เราใช้คำว่า attitude บวก power เท่ากับ performance
อืมแล้ว
ครับผม
นะครับ
ครับครับ performance ที่ท่านว่านี่ก็คือจะออกมาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอย่างที่ท่านว่ามีทั้งวิชาการวิชาชีพและวิชาชีวิตเป็นผู้นำทางทหารถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีทัศนคติที่ดีนะครับมีจิตวิญญาณของการเป็นทหารมีความเป็นผู้นำนะครับแล้วก็มีคุณธรรม
ครับ
นะ
ครับผม
อืม
power ก็คือเรื่องของทักษะกับความรู้นะครับอันนี้เราเรียก power นะครับนะสิ่งที่จะทำให้เขามีอำนาจสิ่งที่ทำให้เขาสามารถปกครองบังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีเรื่องของทักษะเรื่องของการคิดทักษะเรื่องของการเรียนรู้ทักษะเรื่องของการสื่อสารแล้วก็ทักษะเรื่องการบริหารจัดการ
โอ้ครับ
นะครับ
อืม
ก็จะเป็นเขาเรียกระบบนะครับนะระบบของความรู้ก็คือรู้ไปเพื่อแก้ปัญหารู้ไปเพื่อประยุกต์ใช้ในกระบวนการเชิงวิศวกรรมแล้วก็มีความรู้นะครับในศาสตร์ที่สำคัญต่อการปฏิบัติงานนะครับความรู้ในเชิงบูรณาการ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ทัศนคติบวกความรู้เนี่ยมันจะแสดงออกเป็น performance ของเขาเมื่อเขาต้องปฏิบัติราชการเขาก็จะเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นพื้นฐานในการคิดในการตัดสินใจในการดำเนินงานของเขาอย่างเป็นระบบครับ
อืม ครับครับครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่านะครับวันนี้นะครับผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรืออากาศไปมากทีเดียวครับกับความท้าทายในอนาคตเสียดายเหลือเกินครับพี่น้ำมีเวลาน้อยนะครับเอาเรื่องจริงมันมีอีก สองสาม กลุ่มงานนะครับเอาสั้นๆเลยครับพี่ครับ
ครับผมนะครับในในกลุ่มงานที่ต่อมานะครับนอกจากเรื่องของกลุ่มงานหลักที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับคือเรื่องของการผลิตนายทหารสัญญาบัตรเราจะมีเรื่องของการศึกษาและการบริหารจัดการหลักสูตรนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการหลักสูตรในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเราย้ายไปที่เรืออากาศมวกเหล็กสิ่งที่เราจะทำคือเรื่องของ Smart Education ที่นู่นนะครับเรื่องของ Smart Classroom เรื่องของการใช้ระบบ ไอ ซี ที ต่างๆเข้ามา
ครับผม
จัดสิ่งแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อการเรียนการสอนที่ที่มวกเหล็กนะครับเพื่อพัฒนานักเรียนในอากาศหรือในทหารสัญญาบัตรต่อไป
ครับ
กลุ่มงานที่สามคือการวิจัยพัฒนาและการให้บริการทางวิชาการ
อืม
นะครับในกลุ่มงานนี้ก็ตามที่วีรชนได้พูดไปแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ปัญหาภัยพิบัติต่างๆเราก็ได้ส่งอาจารย์และนักเรียนในเรืออากาศเข้าไปช่วยแก้ปัญหาต่างๆเช่นเรื่องน้ำท่วมที่จังหวัดอุบล
ครับ
เราก็มีการจัดส่งอาจารย์เข้าไปเพื่อช่วยในเรื่องของการนะครับติดติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆใช้ระบบแนวคิดของกองทัพอากาศในเรื่องของ
อืม
เอ็น ซี โอ เข้าไปช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของ Network Centric Operation นะครับก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์ตั้งแต่เรื่องของอุตุนิยมวิทยาเรื่องของฝนเมื่อตกมาแล้วปริมาณน้ำฝนจะมากเท่าไหร่การวางเซ็นเซอร์ไว้ที่ประตูน้ำเมื่อปริมาณน้ำมากขึ้นประตูน้ำก็จะเปิดโดยอัตโนมัติเพื่อระบายน้ำออกไป
ครับ
จนถึงเมื่อประตูน้ำไม่สามารถระบายน้ำได้ เราก็จะพยากรณ์ว่าน้ำนี้จะไปท่วมตรงจุดไหน ควรจะเคลื่อนย้ายประชาชนจากจุดนั้นออกไปเมื่อไหร่อย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่เรืออากาศได้ทำให้ที่อุบลนะครับ ในเรื่องของเอาแนวคิดเรื่องของ เอ็น จี โอ ไปแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ เรื่องของอุทกภัยที่เกิดขึ้น
ครับ
ครับ
นะ หรือที่จังหวัดน่านเราก็ไปทำเรื่องของน่านฟ้าโมเดลนะครับ ในการช่วยนะครับชีวิตของประชาชนในการฟื้นฟูป่าพัฒนาแหล่งน้ำพัฒนาคุณภาพชีวิตคน อันนี้โรงเรียนอากาศก็เข้าไปมีส่วนร่วม แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดนะครับตามที่ประชาชนได้พูดไปแล้วนะครับ
อืม
เราได้สร้าง robot ขึ้นมาเรียกว่าน้องขัดหลุมนะครับ เพื่อลดภารกรรมของแพทย์และพยาบาลในการที่ต้องเข้าไปสัมผัสกับผู้ป่วยในเรื่องของโควิดนะครับ อันนี้นักวิจัยของเรืออากาศก็ได้ผลิตนะครับ ผลงานวิจัยต่างๆ เพื่อช่วยในภาวะคับขันต่างๆได้ครับ
ครับผม
นะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นกลุ่มงานที่ที่สามนะครับ เรื่องของการวิจัยพัฒนาและการให้บริการทางวิชาการ ส่วนกลุ่มงานที่สี่คือการบริหารจัดการองค์กรและการพัฒนาระบบราชการในปัจจุบันนี้เราได้พัฒนายุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ เราก็ได้กำหนดนะครับในยุทธศาสตร์ของโรงเรียนขึ้นมาคือคำว่า สมาร์ท นะครับนะตัว S นะครับก็คือเรื่องของเอ่อ เต็มนะครับเรื่องของ Science Technology Engineering แล้วก็ Mathematics Excellence นะครับเราปรับระบบการเรียนการสอน แล้วก็เน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับวิศวกรรม แล้วก็เรื่องของคณิตศาสตร์ อันนี้เราเน้นเพราะมันเป็นกระบวนการคิดที่สำคัญ
ครับ
อันที่สองคือ Management Excellence เรื่องของการบริหารจัดการ อันที่สามก็คือเรื่องของ Academic Facility Excellence นะครับการทำสิ่งแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อการเรียนการสอนของนักเรียน แล้วก็เรื่องของ Research and Development นะครับ Excellence นะครับ สุดท้ายคือเรื่องของ Training and Military Education นะครับ เพื่อจะฝึกนะครับนายทหารสัญญาบัตรให้มีความพร้อมในการเป็นทหารอาชีพครับ อันนี้
ครับ
ครับผม
ก็คือสี่โมดูลนะครับที่ที่เราได้เตรียมเตรียมการเอาไว้ครับ
โอ้เยี่ยมยอดเลยครับเอาท้ายที่สุดนี้ครับ อยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านผู้ฟังรายการณขณะนี้กับความมั่นใจกับโรงเรียนเรืออากาศเชิญเลยครับ
ครับก็ที่ตามที่ผมได้เรียนไปแล้วในบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในเรื่องของด้านความมั่นคงนะครับจากเรื่องของ national security เข้ามาสู่ในเรื่องของ human security ทำให้การปฏิบัติงานนั้นเราต้องมีหลักยึดนะครับหลักยึดที่โรงเรียนในอากาศใช้ก็คือการน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงพระราชทานแก่ข้าราชบริพารในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่าประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้ก็คือแนวทางหลักที่เราได้ยึดแล้วก็นำมาใช้ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการศึกษาของกองทัพอากาศนะครับเพื่อให้ตอบสนองต่อบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปตอบสนองต่อ นะครับ ความอยู่ดีมีสุขของประชาชนในประเทศนะครับ แล้วก็ให้สอดคล้องกับแนวทางที่กองทัพอากาศจะต้องการพัฒนาขึ้นไปเพื่อเป็นกองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาคนะครับ ตัวโรงเรียนในเรืออากาศเองก็พัฒนาเข้าสู่การเป็น Premium Academy ก็คือโรงเรียนในเรืออากาศชั้นนำในระดับสากลนะครับ เราจำเป็นที่ต้องพัฒนาทุกระบบของโรงเรียนให้ตอบสนองต่อการเรียนการสอนและตอบสนองต่อบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป ก็หวังว่า ท่านผู้ฟังทุกท่านจะมีความเชื่อมั่นนะครับ ในกองทัพอากาศ มีความเชื่อมั่นในโรงเรียนเรืออากาศที่จะผลิตนะครับ นายทหารสัญญาบัตรหลักที่มีความเป็นทหารอาชีพ และมีภาวะผู้นำจบไปเป็นผู้นำกองทัพนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนต่อไปครับ
ครับผม
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับท่านผู้บัญชาการโรงเรียนในเรืออากาศนะครับกับก้าวสำคัญครบรอบ แปดสิบ ปีวันสถาปนาโรงเรียนครับขอบพระคุณครับพี่นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นไงกั้งนะครับโอ้นะ
ครับผม มีการพัฒนาตลอด
นี่คือ อ่าแล้วก็ท้าทายกับบริบทนะครับในยุคนี้ด้วยนะยุคโควิดยุคการเปลี่ยนแปลงข้อมูลข่าวสารนะครับอ่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาดูยอดผู้ติดเชื้อกันครับ
ครับผม ครับผม